เอาละครับก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เค บี อี ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมาสุ่มหมัดใหม่นะครับ โดยการมีงบประมาณเจ็ดร้อยเพชรนะครับเออได้มาจากวอลแคนเมื่อกี้นะครับ อ่า ไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่า อ่า กิจกรรมนี้มันก็มานานแล้วนะครับ อ่า หมัด หมัด หมัดครบรอบสี่ปีนะครับ อาจจะดูหลายช่องรีวิวไปแล้วนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ผมว่าก็น่าจะดวงดีอยู่มั้งครับ เพราะว่าไอดีนี้ผมก็ยังไม่ได้สุ่มอะไรนะ นั่นไง มาแล้วลูกแรก โอเค แล้วก็กดแบบประหยัดเพชรไปนะครับ ได้อะไรมาก็ นั่นไง ไม่ได้ เฮ้ย ไม่ใช่ละ ผมว่าถ้าเกิดว่ารีของได้แน่นอน เชื่อปะอ่ะแป๊บนึง เอาของที่แบบดีๆเข้าห้องแต่งตัว โอเค คอยดูนะ คอยดูนะ หนึ่ง สอง นั่นไง ว่าแล้ว รอบต่อไปใช่ปะ มาลูกที่สามเลย เนี่ยร้อยเพชรอะ มาลูกที่สาม เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยว เราได้อะไรแล้วก็จะไปรีของเลย โอ้โห ได้ท่า ท่านี้ผมก็มีแล้วนะครับ แล้วก็สุ่มแบบสายประหยัดเพชรนะครับ แบบได้อะไรมาก็เอาไปรีไว้ก่อน อ่า ตอนนี้ลูกที่สามเราก็ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็หมดไปประมาณ สี่ร้อยเพชรนะครับ เออ ได้ลูกที่สามนะครับ อ่า แล้วก็เอาไปรีของเหมือนเดิมครับ ได้อะไรมาก็รีของ เฮ้ย เฮ้ย แววเกลือมาว่ะ โอเค โอเค ลูกที่สี่ เฮ้ย เฮ้ย เกลือเป็นแถบ เฮ้ย ไม่มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีของให้หมด เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ยังไม่มา อ่า ลูกที่สี่ ลูกที่สี่ มา นั่นไง มาแล้วครับ ลูกที่สี่ ดูจากลักษณะแล้วก็ไม่น่าจะได้เติมเพชรมา โอเค รับของไปก่อนนะครับ โอเค ร้อยเพชรสุดท้ายนะ รีของแป๊บ ได้ เฮ้ย ยัง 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 อ่ะ เอาให้หมด เฮ้ย ยัง ร้อยเพชร ยังไงก็ได้ เออ เฮ้ย ไม่มาวะ โอเค ไม่มา เดี๋ยวเราไปรีของกันนะครับ ถ้าไม่ได้ผมก็จะไปเติมเพชรเพิ่มนะครับ โอเค น่าจะได้เติม เราน่าจะไม่ได้อะไรแล้ว อ่า เดี๋ยวผมไปเติมเพชรเพิ่มก่อนนะครับ สักครู่ อ่า ตอนนี้เราก็ได้เพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะ ผมก็ได้ไปขอจากพี่เอนะครับ ก็คือเพจ เอ เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ นะครับ อ่า ก็ขอขอบคุณนะครับ คือสำหรับลูกแก้วชิ้นสุดท้ายน่าจะได้นะครับ แต่ตอนนี้แววเกลือมันมาอีกแล้วนะครับ จะได้ไหมเนี่ย อี โอ้โห ยัง ยัง ยังไม่มา แววเกลือ เอ้ย เรียบร้อยครับ ประมาณ เก้าร้อย กว่าเพชร ประมาณ เก้าร้อยยี่สิบห้า เพชรนะครับ ผมได้นะ โอเค เราก็จะไปรับกันเลยนะครับ นี่ สุดยอดไปเลย นี่ หมัด ครบรอบสิบปีแล้ว หมัดอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่านอังกฤษไม่ออก อ่า แล้วเราก็แคปภาพไปขิงนะครับ ว่าเราหมดแค่ เก้าร้อย กว่าเพชรนะครับ เออ ไม่ถึงพันเพชรนะครับ ก็แบบดวงดีนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวเราไปย่อยกันเลยดีกว่า เราก็ ไม่ได้เอาอะไรไปละ ย่อยเล่นๆไป แต่ได้สกินรถ เฮ้ย เฮ้ย นึกว่าลูกแก้วลูกที่หกจะมา มันจะมาได้ไหม เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวเราไปสวมใส่กันเลยดีกว่านะครับ เออ ว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับ เนี่ย เข้าไปให้ดู นี่ นี่ครับ หมัด ไอ้ก็เท่เข้ากับชุดประจำผมเลย อ่า หมัดใหม่ก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ อ่า หมัดหมดไปก็ประมาณ เก้าร้อย กว่าเพชรนะครับ อ่า อ่า สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย